เจอกันอีกแล้วนะคะ กับหุ้นชุดรวมของเรา จะทำไปเล่นไปนะคะ เข้าดีมากเลยนะ หุ้นชุดรวมเนี่ย บีปกติเนี่ยไปนี่เลยวันนี้ เพราะถ้าพี่ทำบางครั้งทำได้นะทำได้ตัวเดิมๆไม่ชอบอ่ะไม่ชอบมันก็ออกตัวเดิมนะ มันก็ออกตัวเดิมนะคะน้องๆ หุ้นมีตั้งหลายๆหุ้นเนาะ ถ้าเราทำลงตัวอย่างนี้บางทีมันก็กำไรไงกำไรกำไรก็มีเนาะ อืมมันก็มีกำไรก็ น่าลองดูนะคะชุดรวมเนี่ย ดีมากเลยนะ เนี่ยลาวสตาร์พี่ก็ให้ประมาณนี้แหละ นะ ลองจิ้มดูนะวันนี้ก็ได้นะเท่าไหร่ ลาวสตาร์นะ เข้านะสามเด้งไหม ลืมอีกแล้ว จำได้แต่เบิ้ลใช่ไหมคะน้องๆ <laughs> เบิ้ลนะคะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลก็สองเด้งละ แล้วอะไรอีกล่ะ ตัวที่สามเนาะ รูดแล้วก็ได้เบิ้ล เบิ้ลอะไรอ่ะ เบิ้ลสี่สี่ไหมใช่ใช่เบิ้ลสี่สี่ อืม เบิ้ลสี่สี่พี่ให้ไปสี่กับอะไร เข้าสี่เนาะ อืม ก็อะไร เก้าหนึ่งเหรอหนึ่งเก้าหรืออะไรไม่รู้เนี่ย จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะน้องๆถึงจะถูกไปยังไงก็ตาม เดี๋ยวนี้จำอะไรไม่ค่อยได้ เราก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะคะชุดรวมชุดรวมของเราปังนะวันนี้นะปังเหมือนกันนะ แตกสามตัวด้วยนะ สามตัวก็แตกนะวันนี้แตกเยอะด้วยถ้าใครตามตามเนี่ย เพราะรังเลถ้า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 เราแยกแล้วก็อยากเล่นชุดแยกเนาะ เนาะ พี่ว่าชุดรวมอย่างเดียวนี้จะดีมากเลยนะถ้าเล่นชุดรวมอย่างเดียวเนาะ อืม เข้าอ่ะ ถ้าเจาะนี่ถ้าเจาะหรือรูดวิ่งเนี่ยวิ่งรูดเนี่ย โอเลยนะ พรุ่งนี้ก็ไปสองแปดแล้วกันนะ ก็ทั้งศูนย์นั่นแหละเพราะว่าเด่นเด่นจะเด่นเด่นศูนย์วันนี้จะน้อยกว่าสองกับแปดหน่อยนะ ขนาดหกวันนี้ยังเด่นน้อยกว่าเขาเลยก็ยังมาเนาะ มาในหกเยอะมากเลย หกเยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะวันนี้นะฮานอยด้วยมาทุกนอยหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้สองสองนอยเนาะ เนี่ย อันนี้หกเด่นน้อยแต่ว่าเข้าเยอะกว่าเพื่อน พรุ่งนี้ขอให้เป็นสามตัวนี้นะศูนย์สองแปดนี่นะขอให้มาปัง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 ทุก ทุกหวยทุกหุ้นเลยขอให้ไหลเป็นน้ำเป็นท่าเลยนะคะ นะ เออ โอเคนะคะพรุ่งนี้พี่ไม่รู้นะว่าเอาแต่แต่แต่ทันเลยแล้วล่ะไอ้นั่นอะ แต่จะมีสามรัฐเนาะสามรัฐเราก็บอกผ่านไปก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะ เนาะ ลาวพัฒนาล่ะ ลาวพัฒนา เราพัฒนาเอาตามนั้นก็ได้นะคะน้องๆ ตามที่พี่ลงเนี่ยหุ้นรวมก็ได้นะ ถ้าไม่เล่นเอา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 ลาวสตาร์ของเราไปเล่นเนาะ บางทีก็เข้านะลาวสตาร์เนี่ย เข้านะ ชุดนี้นะ อืม พรุ่งนี้สิบห้าเนาะ พี่ว่าจะลงไอ้นั้นให้ไม่ไม่ไหวละเหนื่อยเนาะ หวยรัฐบาลตัวเองซื้อยังไม่ถูกเลย ชอบไปออกไอ้นั่นอะ ชอบไปออกไอ้ออมสินทุกงวดเลยทุกงวดเลยไม่รู้เป็นไรทำไมอะ งวดที่แล้วซื้อไม่ทันค่ะเล่นไม่ทัน เสียดายมาก ไม่อยากจะพูด ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะ เสียดายสุดๆมากเลยก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เอาไปเล่นไอ้ ลอตเตอรี่โอ้โหเยอะเลย นะศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็เลขเบิ้ลโอ้โห ไม่ใช่เที่ยวเลยโน่นไปออกไอ้นั่น ไปออกไอ้นั่นจะได้ออมสินเนาะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ อย่าลืมตามนะ อย่าลืมตามนะ หุ้นหุ้นรวมเนี่ยฮานอยรวมเนี่ย เข้าดีมากเลยนะคะสำหรับหุ้นวีหุ้นปกนะ อืม เมื่อเช้าก็เห็นแตกหลายสามตัวนี่อยู่นะ หุ้นวีนะ ปกก็ก็มีอ่ะ ถ้าเราไม่ลังเลเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันค่ะพรุ่งนี้รวยๆปังๆค่ะ